สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ของเล่นนะครับผม Metal Card Collection นะครับของ Spy Family กันนะครับ ผมเนี่ยกว่าหาซื้อยากมากเลยนะ คือผมเพิ่งรู้ว่ามันมีตัวนี้นะ แล้วผมก็ไปตามหาซื้อมาครับ ตอนที่ผมเจอเวอร์ชัน2ฮะ แล้วผมก็ไปตามหาซื้อเวอร์ชัน1มาครับผม ซึ่งในนี้มันจะระบุว่า มี 20 แพ็คนะครับ แล้วก็ 28 ใบ 1 เซตจะมี Metal Card 2 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มี detail อะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนแพ็ค2นี่ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีแบบเพิ่มขึ้นครับ มี 35 แบบ แล้วก็ 1 เซตมี Metal Card 2 ใบเหมือนกันนะ ก็คือรวม 2 อันนี้ก็จะมีการ์ดทั้งหมด 63 ใบนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า 63 นี่เขาจงใจหรือเปล่า เพราะว่าตัวของแฟ้มเนี่ยนะ ถ้ามันเรียง 9 ใช่ไหมต่อ 1 แฟ้มเนี่ย มันได้ 7 หน้าพอดีครับ อาจจะเป็นการวางแผนมาแล้วก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูดีกว่าว่าของเป็นอย่างไรครับผม เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับ ก็เกิดจากแพ็คแรกก่อนเนาะ นะครับจริงผมอยากเก็บตัวกล่องไปด้วยนะ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้เก็บนะครับ แบบจริงจังนะคันก็จะพยายามแกะแบบ ที่ควรจะแกะแล้วกันเนาะนะครับผม ตรงนี้มันมีช่องให้แกะได้นะครับ คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบแพ็กเกจที่เปิดซองตรงนี้ขึ้นมา โดยการมีปรุตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝามา แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะพยายามแบบแกะแบบปกติดีกว่า อันนี้เราแกะไม่ออกนะ ก็นำแกะนี้ดูครับ แกะออกไหม จริงๆพยายามจะแกะให้มันไม่เป็นรอยนะเพื่อเก็บของเอาไว้ แต่ผมว่าน่าจะยากแฮะ ดูจากการแพ็กเกจจิ้งแล้ว เดี๋ยวผมไป ใช้คัตเตอร์ดีกว่า ตัดจึ๊บ โอเคครับ เปิดฝาออกได้ไหม นี่ เปิดฝาออกได้ครับ ปึ๊บ ก็จะมีการ์ดอย่างนี้ฮะ นะครับผม ตัวการ์ดก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นซอง แล้วก็มี detail ไหม ไม่มี detail อะไรนะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาแกะอีกทีนึงนะว่าได้อะไรบ้าง ขอ อนุญาตแกะให้ดูแค่ซองเดียวก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวทีเดียวอ่ะ เปิดตอนสรุปทีเดียวเนาะนะครับ แกะยังไงให้มันเป็นรอยน้อยที่สุดเนาะ ไม่มีแฮะ มันน่าจะต้องตัดอ่ะ อ้าว มีตรงที่ฉีกได้ครับ แต่ผมไม่อยากฉีกเลยตรงเนี้ย เนี่ย ถ้าฉีกปุ๊บซองก็จะเสียเลยครับ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ปึ๊บ ยังไงเราไม่ได้สายเก็บซองอยู่แล้วนะครับผม มาลุ้นมาปึ๊บ นี่ นะครับ ก็จะเป็นภาพ ครอบครัวนะครับผมภาพนี้ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น บอกเบอร์ว่า 25 นะครับ ส่วนนี้จะเป็นภาพใน movie นะครับผม ไม่ใช่ movie ในอนิเมะเบอร์ 13 นะครับ รอยฟอร์เจอร์นะครับผม ก็ เป็นภาพใสไหม ไม่ใช่ภาพใสนะ แต่ดูเหมือนภาพใสเลยนะ สวยมากนะครับ เนี่ยฮะ สวยงามมากๆนะครับผม รอยฟอร์เจอร์ แล้วก็ภาพครอบครัวนี่ครับ สวยงามจริง เป็น metal card นะครับ คำว่า metal card น่าจะเป็นตัวเหล็กหรือพลาสติกเนี่ยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันแบบรัวๆเลยดีกว่านะครับผม มา
アーニャ、ピーナッツが好き。人参は嫌い。
うんうん。
カリカリベーコン好き。スパイ、殺し屋。アーニャ、ワクワク。アーニャ、ピーナッツが好き。人参は嫌い。
うんうん。
カリカリベーコン好き。スパイ、殺し屋。アーニャ、ワクワク。
เรียบร้อยครับ ก็แกะเสร็จแล้วนะครับผมได้การ์ดครบแล้วนะครับ แล้วเหลือซองนึงที่ยังไม่ได้แกะคือพอดีเบรกไว้ก่อนแล้วลองนับดูว่ามันครบไหมซึ่งครบพอดีถ้ากับว่าซองนี้ผมไม่ต้องแกะนะก็ได้เก็บแบบ คอลเลกชันแบบซองไว้เต็ม1ซองนะครับผมซึ่ง28ใบมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะมีแบบนี้ฮะเป็นเซตนะมันจะเป็นเซตทีละ3ใบนะครับก็เป็นเซตฉากหลังอย่างนี้ครับรอยฟอร์เจอร์นะครับผมอันเนียฟอร์เจอร์แล้วก็สปายนะครับยอฟอร์เจอร์นะครับผมซึ่งตัวละข้างหลังก็จะเป็นภาพมีชื่อนะครับผม เซตต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เป็นท่า pose นะครับผมท่า pose ประจำของน้องนะครับแล้วก็ท่าแบบปกติบุคลิกประจำวันนะครับผมอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นฉากซีนในอนิเมะนะครับผมฉากซีนนะครับ ฉากซีนนะครับผมเป็นคู่ๆไปนะครับผมนี่ก็คือเป็นคู่แบบ คู่พ่อลูกนะครับผมแม่ลูกแล้วก็พ่อแม่นะครับผมแล้วก็ฉากแบบ ฉากเปิดตัวนะครับเด่นๆหลายๆฉากนะครับ อันนี้ก็จะภาพนี้สวยมากเลยนะครับผมแล้วก็ภาพปิดท้ายเป็นภาพปกนี้นะครับแบบสุดท้าย28แบบ ส่วนด้านหลังนะก็จะไล่ไปก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับผม portrait นี่ฮะ ไล่ไปครับเป็นเหมือนภาพกรอบรูปนะครับผม อันนี้ก็เป็นฉากซีนเดียวกันนะครับด้านนี้นะครับผม นี่ก็เป็นฉากซีนเหมือนกันนะฮะไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันก็คือเป็นฉากตัวละครด้านหน้าที่เป็นตัดมาด้านหลังนะครับผม ก็สวยงามดีนะครับเป็น metal card นะค่อนข้างที่แบบหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับสมและราคานี่ประมาณแบบ กล่องหนึ่งประมาณ 1,700 กว่าบาทนะที่ผมได้มานะครับก็ค่อนข้างแพงนิดนึงแต่ถ้าเกิดมองว่าคุณภาพการ์ดเนี่ย28ใบก็คือตกใบละประมาณสัก50 บาทเนาะนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับการเป็น metal card แล้วก็มีซ้ำนะครับผมนี่ซ้ำนะครับ ซ้ำ10ใบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดซองนึงนะ28บวก10 38เลข2เป็น40ใบพอดีอันนี้ก็คือกล่องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล่อง2ก็ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรครับผม กล่อง2ก็35แบบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่จะซ้ำมันเยอะมากนะครับไอ้น้อยมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่เปิดกล่องมาก็จะเป็นภาพน้องนะครับผมอันเนี้ยนะครับน่าจะเป็น story part ต่อมานะครับผม นี่ นะครับแล้วก็ สวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดูเหมือนเดิมนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมมา ฮึบ หนึ่งซองก่อนนะครับเปิดตัว นะก็เป็นฉากในเนื้อเรื่องอีกแล้วนะครับผม นี่ก็คือเป็นฉากต่อนั่นเองนะครับเตรียมที่อนิเมะเลยล่ะนะอนิเมะมาถึงตรงไหนก็เนี่ย mission 11นะครับเบอร์ 2-23นะครับผม นะก็คือมัน run มันไม่ได้ run ต่อนะอันนี้เบอร์อะไรเนี่ย นะครับ2-09นะก็คือมันนับเป็นโน2และอันแรกคือ28ใบอันนี้ก็35ใบนะครับเดี๋ยวมารันต่อกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคก็แบบ speed ไปเลย
アーニャ、ピーナッツが好き。人参は嫌い。
うんうん。
カリカリベーコン好き。スパイ、殺し屋。アーニャ、ワクワク。アーニャ、ピーナッツが好き。人参は嫌い。
うんうん。
カリカリベーコン好き。スパイ、殺し屋。アーニャ、ワクワク。
เซตนี้พลาดครับผมมันมีซองหนึ่งนะที่แบบเปิดมาแล้วเนี่ยได้ซ้ำนะแต่ว่าดันสุ่มซองผิดคือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าแบบจะมีซองที่เราแบบ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้แต่ว่าผมก็พลาดเราไม่สามารถรู้ข้างในได้เนาะนะครับผมก็ อันนี้35แบบนะค่อนข้างหนาน่าดูนะครับผมก็ภาพนี้สวยงามมากนะผมรู้สึกว่า มันเหมือนภาพต่อได้เลยไอ้3ภาพเนี้ยเนี่ย แต่ผมไม่ได้จะมันต่อยังไงนะอย่างนี้เปล่าวะไม่ได้คือเหมือนกับ3ภาพนี้มันต่อกันได้เลยแต่มันไม่ต่อกันอะ เหมือนเป็นสถานที่ที่ยืนใกล้เคียงกันนะครับผม3เบอร์นี้นะก็เป็นซีรีส์ของ ครอบครัว1 2 3เหมือนกันนะครับผมเป็นเซตนะแล้วก็4เป็นภาพนี้ เสร็จปุ๊บก็เป็นภาพตัด5 6 7 8อันนี้เป็น character แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่า ชุดแรกครับมันจะเป็นแค่ตอนแบบตอนแรกๆเลยที่แบบเพิ่งจะมีตัวละครหลักคือครอบครัวอย่างเดียวก็เลยมีแต่ภาพครอบครัวเนาะอันนี้จะเริ่มมีตัวละครอื่นมาแล้วแบบเบกกี้อย่างเงี้ยนะครับผมมีทาง ผู้อำนวยการใช่ไหมแฮนเดอร์สันนะครับผม มีสปายนะครับผมซิเวียนะครับแล้วก็มีไอ้3แก๊งโจกับดาเมียนนะครับแล้วก็ไอ้จอมพลังนะครับที่เป็นตอน ภาพตอนที่เล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับผมหรือไอ้ดอทบอลนะครับแล้วก็มีฉากที่เป็นฉากเด่นแล้วก็ฉากยิ้มในตำนานของอาเนียนะครับอันนี้ถ้าเกิดมีซ้ำผมจะดีใจมากเลยนะครับผม ก็จะมี ภาพร้องไห้ที่ขอคืนดีนะครับน้องชายมานะอันนี้ก็เป็นฉากในแต่ละตอนเด่นๆ ที่น้องได้มานะอันนี้ก็จะได้เป็นแบบ ได้สเตลล่ามั้งตอนนี้มั้งจะไม่ผิด นะครับนี่แล้วก็จบที่13ตอนนะครับ part แรกน่าจะเป็น13ป่ะ12ตอนนะอันนี้12ตอนคู่กันก็คือเป็น part ย่อยคือเขาพยายามจะแบบซอยย่อยตอนสำคัญแล้วก็อันนี้เป็นภาพฉากในตัวของ opening หรือ ending เนี่ยแหละนะครับผมน่าจะเป็น opening มั้งถ้าไม่ผิดอันนี้ก็เป็น ending นะ จะเป็นภาพเนี่ยฮะ ภาพ opening กับภาพ ending นะครับก็สวยๆนะก็คือเขาตัดภาพสวยๆมานี่ก็ภาพ รอยฟอร์เจอร์ผู้เขินอายนะครับอันนี้ก็ตอนเพนกวินนะถ้าไม่ผิดนะครับผมนี่ อันนี้ก็ตอนฮาๆน่ารักนะครับผมตอนทำอาหารนะครับแล้วก็บอสใหญ่นะครับผม แล้วก็ภาพครอบครัวที่ ไปดูวิวกันนะครับผม35แบบนะครับก็ค่อนข้างสวยนะฮะดูจากด้านหลังนะครับผมก็จะไล่ไปเป็นมีครอบครัวนะครับผมมีตัวละครที่เป็นคู่นะครับกวนนะครับผม นี่ก็เป็นคู่ๆไปอาเนียนะครับผมย่อนะครับ เนี่ยลอยนะครับผม ending opening เนาะตะกี้แล้วก็มีชั้น12 12 11 11 10 10 8 7 6 1นะครับก็คืออาจจะเป็นฉากเด่นๆของแต่ละอันนั่นแหละนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวละครเด่นๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คือว่าตัวละครค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและอันเนี้ย แพ็ค2เนี่ยมันแค่ถึงอนิเมะแค่12ตอนเองนะ แล้วตอนนี้อนิเมะออกมา25ตอนครับดังนั้นเนี่ย ถ้าขายดีนะผมว่าแพ็คต่อไปมีแน่นอนนะครับแล้วผมก็คงจะต้องเสียตังค์ตามหาอีกแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการตามล่าหาตัวของ Spy Family นะครับ Metal Card กันอีกครั้งนะครับผมซื้อ แพ็คเลยเนี่ย ได้ทุกแบบแน่นอนนะครับไม่ต้องสุ่มนะครับผมแต่ที่ซ้ำๆก็ คิดอีกทีว่าจะเอาไปทำไงต่อนะครับผม อาจจะไปกิจกรรมแจกหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะครับผมก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ